โอเคค่ะนะคะ คลิปนี้เราจะมาต่อกันนะคะเป็น อี พี ห้านะคะ เป็นหัวข้อที่ห้าเนาะจะเป็นเทคนิคการตั้งราคาขายให้มีกำไรนะคะ เดี๋ยวจะมาเริ่มกันเลยค่ะ โอ้หน้าจอเยอะไปหมด เดี๋ยวขอเคลียร์หน้าจอแป๊บนึงนะคะ อ่ะนี่ค่ะ เทคนิคการคิดต้นทุนกำไรสินค้านะคะ อันนี้ในอ้างอิงจากสินค้าจีนนะคะ แต่ว่าถ้าใครเป็นแบรนด์ ใครทำแบรนด์อยู่กำไรที่สามารถบวกเพิ่มได้มากกว่านี้ก็บวกนะคะ ไม่ต้องยึดติดนะคะ ไม่ต้องยึดติด หรือว่าใครที่ขายสินค้าที่เป็นรุ่นแบบ limited edition หรือขายสินค้าชิ้นใหญ่ๆ บางคนขายเฟอร์นิเจอร์กำไรเป็นหมื่น บางคน บางคน ขายแบบ ขายอะไรอะอุปกรณ์ฮาร์ดแวร์ อุปกรณ์คอมพิวเตอร์กำไรชิ้นละ สี่ห้าร้อย บาท ขายได้หมดเลยค่ะ อันนี้ที่หนูจะพูดตอนนี้นะคะ แล้วก็สิ่งที่นายจะสอนตอนนี้ก็คือจะเป็นสินค้าจีนจิปาถะทั่วไป เป็นสินค้าใน Shopee ใน หนึ่งหกแปดแปด นะคะ อันนี้ในอ้างอิงจากสินค้าที่นายสอนนะคะ แต่ถ้าใครที่มีสินค้าอย่างที่บอกแหละ สินค้าที่อัพกำไรได้อัพไปเลยค่ะนะคะ ก็ไม่ต้องตามหนูก็ได้นะคะ ทุกอย่างไม่มีผิดไม่มีถูกนะคะ สามารถปรับใช้ได้หมดเลยนะคะ ต่อไปนะคะ คุณพี่ขามา เราจะเริ่มตัวอย่างเช่นนะคะ ต้นทุนสินค้า หนึ่งร้อย บาทเนาะ อันนี้คือ ต้นทุนสินค้านะคะ สมมุติว่า จะขายของเล่นชิ้นนี้นะคะ อันนี้จะเป็น อะไรอะ เกมตีตุ่น ต้นทุนสินค้า หนึ่งร้อย บาท นี่จะบวกค่าส่งไว้เลย ค่าส่งสินค้า ไว้ที่ สี่สิบ บาทนะคะ จริงๆแล้วเนี่ย ค่าส่งสินค้าของเนี่ย ค่าส่งสินขนส่งที่หนูส่งไปให้ลูกค้าเนี่ย ถูกกว่านี้นะคะ อาจจะแค่ สิบห้า บาท สิบสอง บาท แค่นั้นนะคะ ของพี่ๆก็น่าจะได้แบบประมาณส่งใหม่ๆก็น่าจะประมาณ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า บาท อันนี้ต้องไปติดต่อขนส่งเองนะ ขนส่งใกล้บ้าน แฟลช เจ แอน ที ได้หมดเลยนะคะ ไปรษณีย์ไทยได้หมดเลยนะคะ ลองไปติดต่อดูได้เลยนะคะ เขาก็จะให้ราคามา แต่ว่าตอนนี้ราคาเขาแข่งกันน่าจะอยู่ประมาณ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า ค่ะ คนที่ส่งใหม่ๆนะ ก็แต่หนูจะตีไว้ สี่สิบ บาทเลย เผื่อว่า เผื่อว่าพี่สั่งของจาก Shopee แล้วมันจะมีค่าขนส่งอีก ค่าขนส่งเลยนะ ก็อาจจะชิ้นละประมาณ ห้าบาท สิบ บาทเนาะ ตีว่าอ่ะพี่โดนขนส่งไปให้ลูกค้า ยี่สิบห้า บาท แล้วพี่ก็จะโดนขนส่งจาก Shopee อีก สิบ บาท อ่ะ ทั้งหมดมันก็จะอยู่ที่ประมาณ สามสิบห้า บาท แต่ว่าหนูจะตีไว้ที่ สี่สิบ บาท หนูจะทำให้มันเป็นเคสที่เลวร้าย จะไม่ค่อยเข้าข้างตัวเอง เพราะว่าถ้าเราเข้าข้างตัวเองเยอะเกินไปเนี่ย มันจะขาดทุนเนี่ย หนูก็เลยจะ เน้นแบบตั้งอะไรให้มันแบบโอเวอร์ไว้ก่อนนะคะ ตอนนี้หนูก็จะรวมไว้เลยว่ามันเป็นต้นทุนหลักเนาะ ต้นทุนสินค้าหนึ่งร้อยบาท แล้วก็บวกค่าส่ง จาก ในไทยมาหาเราเนี่ย จากโรงงานเนี่ย Shopee นะมาหาเราเนี่ยอีก แล้วก็เป็นค่าส่งที่เราต้องส่งให้ลูกค้าอีก กลมๆก็คือสี่สิบบาทเนาะ แล้วก็จะบวกค่าโฆษณาไว้อีกสี่สิบบาทนะคะ ค่าโฆษณาเดี๋ยวก็จะไปอธิบายในคลิปที่เรา test โฆษณากันนะคะ อันนี้ก็ ตีไว้ที่สี่สิบบาท ก็คือลูกค้าทักมาหนึ่งคลิก จ่ายให้ Facebook สี่สิบบาท ถ้าเกิดว่ามากกว่าสี่สิบบาทปุ๊บ เราจะรับไม่ได้ละนะคะ เราก็จะปิด ปิดแคมเปญนั้นไปเลยนะคะ อันนี้ก็จะตีเป็นเลขกลมๆไว้ที่สี่สิบบาทนะคะ แล้วก็รวมต้นทุนหลักของนี้เนี่ย รวมต้นทุนหลัก ต้นทุนสินค้า ต้นทุนค่าส่ง แล้วก็ต้นทุนค่าโฆษณาอีกสี่สิบบาทเนี่ย จะอยู่ที่หนึ่งร้อยแปดสิบบาท อันนี้ก็คือต้นหลักของต้นทุนหลักของหนูที่หนูรวมหมดเลย นะคะ หนูจะบวกกำไรสินค้าจีนที่เรากำลังพูดถึงอยู่ในตอนนี้ อยู่ที่กำไรชิ้นละหนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อย ยี่สิบบาท นะคะ ก็หลังจากหักเนี่ย หักค่าส่งแล้วหักโฆษณาแล้วเนี่ย หนูจะเหลือกำไรชิ้นละหนึ่งร้อยบาทนะคะ ตีง่ายๆเลยก็คือถ้าขายตีตุ่นอี อีตัวเนี้ย อีตีตุ่นเมื่อกี้ อีเนี่ยร้อยหนึ่ง บวกค่าขนส่งในไทยค่าขนส่งไปให้ลูกค้าอีกสี่สิบบาท บวกค่าโฆษณาอีกสี่สิบบาท เท่ากับหนึ่งร้อยแปดสิบบาทปุ๊บ หนูจะบวกกำไรเข้าไปเลยหนึ่งร้อยบาทค่ะ บวก หนึ่งร้อย เท่ากับราคาขายของอีตีตุ่นเมื่อกี้อยู่ที่สองร้อยแปดสิบบาท หรือว่าพี่อาจจะขายสองร้อยเจ็ดสิบเก้า หรือพี่อาจจะขายสองร้อยแปดสิบเก้าบาทก็ได้ค่ะ ก็สองแปดเก้าไปเลย แล้วก็ได้อีกเก้าบาท นะคะ ก็ราคาขายของนี้ก็คือสองร้อยแปดสิบเก้าบาทนะคะ อันนี้คือราคาขายสินค้าจีนนะคะ จะเอากำไรชิ้นละหนึ่งร้อยบาทนะคะ ประมาณนี้เนาะ แล้วก็หรือว่าใครที่ขายสินค้าชิ้นเล็กๆนะคะ อย่างเช่น มันจะมีบางคนที่ขายแบบพวกชิ้นเล็กๆเลยค่ะ ชิ้นละแบบ สิบบาท สิบห้าบาทอะไรเงี้ย หนูก็แนะนำเอามาจับเซตเอา แล้วก็บวก บวกเหมือนเดิม บวกต้นทุนสินค้าไว้ก่อนนะคะ บวกต้นทุนสินค้าไว้ก่อน แล้วก็ค่อยบวกค่าส่ง บวกค่าโฆษณาเข้าไปอีกนะคะ ก็อย่างเช่นชิ้นละ ยี่สิบบาท ก็อาจจะเป็นซื้อหนึ่งแถมหนึ่ง หรือว่าซื้อหนึ่งแถมสอง เท่ากับว่าต้นทุนพี่น่ะหกสิบบาท แล้วพี่ก็มาบวกค่าส่งกับค่าโฆษณาเข้าไปด้วย อย่างนี้นะคะ มันจะได้เพิ่มมูลค่าสินค้านะคะ ให้มันอัปเกรดแล้วก็ดูดีไปด้วยนะคะ ส่วนอย่างที่บอกใครที่มีสินค้าชิ้นใหญ่ๆ บวกไปเลยค่ะ สองร้อย สามร้อย บางอย่างก็มีเหมือนกัน อย่างเช่นแบบว่าของนายอะค่ะ เครื่องฟอกอากาศอย่างเงี้ย มันบวกกำไรชิ้นละร้อยไม่ได้ หนูก็จะบวกกำไรชิ้นละสามร้อยนะคะ สามร้อยบาท สี่ร้อยบาท อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ได้หมด แล้วก็ต้นทุนค่าโฆษณาเนี่ย ก็อาจจะตีไว้ที่หนึ่งร้อยบาทนะคะ แต่อันเนี้ยหนูมอง หนูทำไว้ให้มันเป็น เป็นเคสสำหรับสินค้าจีนที่เรากำลังหากันอยู่ในตอนนี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นการคิดต้นทุนและกำไรสินค้านะคะ ก็จะประมาณนี้เลยค่ะ